สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้เดินชมเมือง Channel จะพาท่านผู้ชม เดินเที่ยว ซอย สุภัทรา เนาะ ซอยนี้นะท่านผู้ชม ซอยนี้จะเป็นของสุภัทราหมดเลย นะครับ แล้วก็ ผมจะพา ไปเที่ยว ชมหอแดงของพระเจ้าตากนะครับ สุภัทราเนี่ย ที่เนี่ยจะเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยนะท่านผู้ชม เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ แล้วก็ซอยนี้จะเป็นของสุภัทราหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนอนุบาลนะครับ เป็น สุภัทราริเวอร์เฮาส์เป็นร้านอาหารนะครับ ที่เนี่ย จะ ดังมาก นะครับ จะเป็นของเขาหมดเลย พูดง่ายๆนะครับ ของสุภัทราเองนะครับ ก็ เส้นนี้จะเป็นซอย อ่า จากวังหลังมาทะลุได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะฮะท่านผู้ชมสามารถเดินได้ นะครับ เดินจาก ซอยเนี้ย ซอยพอลงลงเรือนะครับ ข้ามฟากมา ตลาดวังหลัง เนาะหรือวังหลังศิริราชเนี่ย ท่านผู้ชมก็จะเดิน นะครับ เดินมา ผ่านตลาดก่อนนะท่านผู้ชม พอผ่านตลาดเนี่ยก็จะ มาเจอซอย สุภัทราเนี่ยทั้งซอยเลย นะท่านผู้ชม มาไปเจอซอยสุภัทราทั้งซอยเลยนะครับ ซอยนี้ นะครับ ซึ่ง เขาเขาเปิดให้เข้าไหมครับวันนี้อ่าเปิดให้เข้าโอเคเพราะว่าปกติแล้วอะครับจะเขาจะไม่เปิดให้เข้านะท่านผู้ชมวันนี้ก็จะมีพระนาคปกองค์ใหญ่นะครับ นะครับ นะครับ นะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูด้านบน อันนี้เขาเรียกว่า ตำหนักแดง นะครับตำหนักแดง นะครับ ตำหนักแดงของพระเจ้าตากสิน นะครับ ผมพาขึ้นไป กราบสักการะ เดี๋ยวผมเท้าความก่อนตำหนักแดงเนี่ย เดิมเลยอ่ะ เป็นตำหนักของ พระเจ้าตากสินสมัยท่านครองราชย์นะครับ ก็คือ พระราชที่เดิมเนี่ยอยู่ตรง พระราชวัง เดิมเนาะ อยู่ตรงพระราชวังเดิม ในกรมของ ในกรมของ ของทหารเรือ นะครับ พระราชวังเดิมก็คือจะอยู่ตรง กรมทหารเรือในปัจจุบันนะครับ นะครับ หอเดิมเนี่ยตามประวัติแล้วนะครับ เป็นหอที่ เป็นที่วิปัสสนากรรมฐานของสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ซึ่งหลังเดิมเนี่ยรัชกาลที่สามท่านให้ถูก รื้อมาจากพระราชวังเดิมนะครับ แล้วก็มา ประดิษฐานไว้ที่นี่นะครับ ข้างวัดระฆัง ทีเนี้ย หอเดิมเนี่ย หลังจากย้ายมาแล้วก็ให้สมเด็จพระสังฆราชเนี่ยท่าน มาอยู่ แล้วก็เกิด เกิดไฟไหม้ขึ้นนะครับ เกิดไฟไหม้ขึ้น พอเกิดไฟไหม้ขึ้นปุ๊บ ก็ มีการบูรณะใหม่ นะครับ ท่านผู้ชม ของเดิมเนี่ยเป็นตำหนักเดิมเนี่ยจะถูกไฟไหม้นะครับ ถูกไฟไหม้เสียหาย แล้วก็ บูรณะขึ้นใหม่ นะครับ ท่านผู้ชม บูรณะขึ้นใหม่ ที่นี่ นะครับ ซึ่งพระสังฆราชองค์ องค์ที่ ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละ ก็คือเป็นสังฆราชสมัยรัชกาลที่สามนะครับ ซึ่ง รัชกาลที่สามท่านทรงสั่งหรือนะครับ ให้มาถวาย เป็นตำหนักพระสมเด็จพระสังฆราชนะครับ แต่หลังจากนั้นก็เกิดไฟไหม้ขึ้นนะครับ ตำหนักนี้ ตำหนักแดงนะครับ แล้วก็เกิดการบูรณะขึ้นใหม่ แล้วก็ยังประดิษฐานอยู่ที่เดิมที่นี่ นะครับ ครับ ท่านผู้ชมท่านใด ว่างนะครับ หรือผ่านมาทางนี้ หรือผ่านมา กราบสักการะวัดระฆังนะครับ ก็รบกวนท่านผู้ชม แวะเข้ามากราบสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินได้ที่นี่นะครับ ซึ่งอยู่ข้างวัดระฆัง นะครับ เดินมาซอย วังหลังทะลุมาได้นะครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม